ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sooraimukhi ห้าเก้าสามหก นะคะ พบกันอีกเช่นเคยใน Pick a Stone นะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อโชคดีใดกำลังจะเกิดกับคุณ เราจะมาดูกันว่าช่วงนี้คุณจะสามารถมีความโชคดีใดที่จะมาเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง ก้อนด้วยกันนะคะ ก้อนแรกจะเป็นหินลาบราโดไลท์นะคะ ก้อนที่สองจะเป็นหินควอตซ์ใสนะคะถ้าหินก้อนไหนดึงดูดคุณก็ให้เลือกก้อนนั้นได้เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ แต่ถ้าใครยังเลือกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งสมาธิร่วมกันสักครู่หนึ่งและตั้งจิตอธิษฐานว่าความโชคดีใดกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งจิตอธิษฐานกันเลยค่ะถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คุณกองที่หนึ่งหินลาบราโดไลท์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกหินลาบราโดไลท์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความโชคดีใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เราจะใช้ไพ่ Making Magic ดูถึงความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณกันก่อนนะคะ โอ้โห คุณได้ Earth นะคะ The Element of Earth for grounding นะคะ stability and strength in the time of โอ้ขออภัยค่ะ in the time of chaos นะคะ ก็คือช่วงที่มีความผันผวนปรวนแปรหรือมรสุมเกิดขึ้นนะคะ ให้คุณมีความมั่นคงด้วยการใช้พลังของธาตุดินนะคะ ก็คือการ grounding นะคะ การได้ไปอยู่กับพื้นดินนะคะ การเหยียบกับพื้นทรายนะคะ หรือแม้แต่การใช้พลังของการโอบกอดต้นไม้ก็เป็นการ grounding และการสื่อสารไปยังพลังของดินอย่างหนึ่งนะคะ จะช่วยให้คุณนั้นสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ในเรื่องของชีวิตที่อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังโกลาหลนะคะ เป็นคลื่น เป็นพายุ เป็นมรสุมของชีวิตช่วงนี้นะคะ เขาก็ออกมาแนะนำให้กับคุณก่อนเลยนะคะ แต่เรายังไม่เห็นว่าจะมีเรื่องความโชคดีใดนะคะ ต่อไปเราจะใช้ไพ่เลโนมังเพื่อดูว่าความโชคดีใดจะเกิดขึ้นกับคุณ เราจะมาดูกันนะคะว่าความโชคดีใดจะเกิดขึ้นกับคุณ เขาจะออกมาบอกว่าเป็นเรื่องใดนะคะ อาจจะออกมาใบเดียวหรือสองใบก็ได้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เป็นการงานหรือการเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างนะคะ สิ่งใดที่คุณเริ่มต้นทำใหม่จะเกิดความโชคดีเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็ก เด็กจะเอาจะนำความโชคดีมาสู่คุณก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็น หรือว่าอาจจะเป็นบุตรบริวารของคุณนะคะ ที่จะนำความโชคดีนำความสดใสมาให้คุณนะคะ แต่เราจะมาดูกันว่าเป็นเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวเราจะขอไพ่ทำนายเพิ่มเติมโชคดีใดที่กำลังเข้ามาหาคุณนะคะ จะขอสี่ใบได้แล้วนะคะ คุณได้ Three of Cups นะคะ จะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องราวประสบความสำเร็จเรื่องราวดีๆนะคะ คุณได้ Wheel of Fortune นะคะ มีความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ จะได้รับการเฉลิมฉลองกัน มีงานมงคล งานเลี้ยง งานสังสรรค์นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นเรื่องของความโชคดีนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะขออีกสองใบนะคะ เพื่อจะดูความโชคดีของคุณนะคะ เขาออกมายืนยันให้นะคะ ว่าคุณจะมีความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เป็นเรื่องของความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง คุณได้สองเหรียญนะคะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายการทำงานนะคะ การได้รับเงินงานสองทาง หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะปรับสมดุลให้มันดีขึ้น แล้วมันจะเป็นความโชคดีของคุณนะคะ คุณได้ Nine of Swords นะคะ จะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ คุณอาจจะวิตกกังวลกับเรื่องต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะมันทำให้คุณเครียดนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณต้องปรับสมดุลกับมันนะคะ และความโชคดีนั้นก็คือคุณจะสามารถปรับสมดุลในเรื่องที่คุณเครียดออกไปได้ หรือหมายความว่าเขาออกมาแนะนำให้คุณว่า คุณควรจะปรับให้จิตของคุณนั้นมีความนิ่งนะคะ มีความเครียดน้อยลงนะคะ คุณได้เก้าดาบ คุณได้สิบดาบนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ที่เป็นเรื่องความเครียดของคุณนะคะ มันกำลังจะจบลงนะคะ คุณจะเปิดรับความโชคดีนะคะ คุณอาจจะต้องปรับสมดุลชีวิตมากขึ้น มีเรื่องที่จะต้องเฉลิมฉลองนะคะ ประสบความสำเร็จ มันอาจจะมาพร้อมกับความเครียดนิดนึง แต่มันจะจบลง แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ ก็คือเรื่องที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนคุณต้องผ่านพ้นไปให้ได้ แต่คุณมีความโชคดีอยู่กับตัวคุณนะคะ คุณจะสามารถประสบความสำเร็จ และสามารถฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้นั่นเองนะคะ เขาบอกให้คุณนั้นเป็นผู้ที่มีความสงบนะคะ มีความมั่นคงมากพอนะคะ การออกไปสูดอากาศนะคะ การไปรับธรรมชาตินะคะ การไปอยู่กับผืนดินผืนน้ำนะคะ มันจะทำให้คุณมีความอบอุ่นมั่นคง แล้วก็อาจจะทำให้จิตใจที่ค่อนข้างจะวิตกกังวลของคุณดีขึ้น และคุณจะปรับสมดุลชีวิตมากขึ้น สุขภาพอาจจะดีขึ้น แล้วก็จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนั้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คือความโชคดีของคุณ เพราะมันกำลังจะมีความโชคดีมาสู่คุณนะคะ สำหรับคนที่มาเลือกดูหินลาบราโดไลท์นี้นะคะ แต่มันมาพร้อมกับ การที่จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ หรืออาจจะในหนึ่งก็คือความโชคดีนั้นคือคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ ด้วยความสงบและมั่นคงของคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะดูไพ่ออราเคิลเพิ่มเติมกันนะคะ ค่ะ จะดูว่าความโชคดีใดที่คุณกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ จะขอหนึ่งใบนะคะ คุณได้แล้วนะคะ คุณได้ เรื่องของการเฉลิมฉลองเหมือนกันนะคะ การประสบความสำเร็จความโชคดี งานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีการเยียวยานะคะ ถ้าร่างกาย ที่ อ่อนแออยู่เนี่ยจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของต้นมิสเซนทอร์นะคะสำหรับคุณที่มันเลือกหิน ลาบราโดไลท์นะคะ เป็นความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณด้วยนะคะ คุณจะมีความสงบสมดุลมากยิ่งขึ้น และคุณจะ ใฝ่ไปในทางที่ทำให้จิตของคุณสงบนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะว่าถ้าคุณหยุดความคิดของคุณไปได้เนี่ย คุณจะผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดี และนั่นก็คือความโชคดีของคุณนั่นเองนะคะ จะขอหนึ่งใบสำหรับคนที่เลือกหินลาบราโดไลท์นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ได้แล้วนะคะ โอ้โอ้ยได้สองใบ ไม่เป็นไรนะคะ ขอสองใบก็ขอหนึ่งใบ ได้สองใบก็ได้นะคะ คุณได้ exceeding expectation นะคะ I so into the excellence คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ คุณสามารถ ทำในสิ่งต่างๆที่คุณคาดหวังได้ประสบความสำเร็จนะคะ แต่ก่อนที่จะไปประสบความสำเร็จนั้น คุณจะต้อง being in flow นะคะ คือ I am in the flow of the universe คุณจะต้องปล่อยวางนะคะ ถ้ามีความเครียดมาก คุณจะต้องปล่อยวาง เพราะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ย มันจะประสบความสำเร็จ ตามที่คุณคาดหวังนะคะ คุณจะไปยืนอยู่เหนือผู้อื่นนะคะ เหมือนคนที่ประสบความสำเร็จประสบชัยชนะนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณปล่อยวางความเครียด ปล่อยวางความวิตกกังวลของคุณไป คุณก็จะเดินทางผ่านความสำเร็จไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความสงบและมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่มาเลือกดูหินลาบราโดไลท์นะคะ ถ้าใครแข่งขันอยู่นะคะ หรือคาดหวังอะไรไว้เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จหรือมีชัยชนะนะคะ มีการเจริญเติบโตนะคะ เป็นเรื่องที่คุณคาดหวังและประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายของคุณด้วยซ้ำนะคะ อาจจะหวังไว้แค่นี้แต่ความจริงแล้วได้เยอะกว่านั้นอีก มันอาจจะเกิดจากความวิตกกังวลของคุณที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะหวังสูงไปจากความเป็นจริง แต่เมื่อ คุณพบประสบกับความโชคดี สิ่งที่คุณหวังไว้ คุณจะได้สูงเกินกว่าความเป็นจริงด้วยก็เป็นไปได้อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ ขอให้ปล่อยโฟตามสบายนะคะ ขอว่าเพราะว่าคุณสิ่งที่เกิดกับคุณนั้น มันเป็นสิ่งที่ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลได้กำหนดไว้แล้ว อย่าไปฝืนหรืออย่าไปทำอะไรที่มันจะทำให้เครียดจนเกินไปและคิดหนักจนเกินไป ปล่อยให้จิตว่างเปล่านะคะ จิตมีความสงบแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และคุณจะประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนานั่นเองนะไปเราจะใช้ไพ่ดีวายดอออกมาแนะนำและยืนยันคำทำนายกันนะคะขอหนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่เลือกหินลาบราโดไลท์ ขอหนึ่งใบนะคะ ออกมาแนะนำหรือยืนยันคำทำนายก็ได้ค่ะ ขอหนึ่งใบนะคะ ได้แล้วนะคะ คุณได้ประตูที่ปิดอยู่แต่เป็นประตูของแสงสว่างนะคะกำลังเข้ามาสู่คุณนะคะ ในยามเช้า Morning Memory นะคะ It Healing Gift Run a Destiny Cause the Morning Down นะคะ Our Inspiration Source นะคะ Meditate Under the Sun หมายความว่าคุณต้องใช้เวลาช่วงเช้านะคะ ในการทำสมาธิจะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น และชีวิตของคุณก็จะสว่างสดใสเหมือนตอนเช้า เพราะว่า เมื่อประตูของคุณปิดอยู่มันเป็นช่วงเช้านะคะ แต่เมื่อแสงเงินแสงทองสาดส่องมาแล้วประตูก็จะเปิดรับแสงสว่างนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จให้ปล่อยชีวิตให้ผ่านไปแบบสบายๆนะคะ เพราะว่าความสำเร็จเกินความคาดหมายนั้นรอคุณอยู่ สิ่งอะไรที่คุณหวังไว้จะได้มากกว่าที่คุณคิดนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาเลือกดู กองที่หนึ่งหินลาบราโดไลท์นะคะ ผู้อ่านก็หวังจะให้คำทำนายไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันสำหรับผู้ชมนะคะ และวันนี้ผู้อ่านขอลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดี นี่ค่ะ คนที่เลือกหินควอตซ์ใสนะคะ เป็นควอตซ์ใสลำแสงนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความโชคดีใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ได้แล้วนะคะ คุณได้โอ้ water work with the element of water for healing purify and refinement นะคะ ใช้ธาตุน้ำนะคะในการทำให้ตัวเองบริสุทธิ์สะอาดนะคะอาจจะไปเที่ยวชมน้ำตกนะคะ หาที่ที่ทำให้รู้สึกสงบสบายที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ เป็นทะเลเป็นน้ำตก เป็นการไปสปาก็ได้นะคะ จะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นนะคะ และคุณก็รู้สึก ได้รับการ ชำระล้างนะคะ ให้ตัวเองนั้นมีความสะอาดนะคะอาจจะสะอาดทั้งกายทั้งใจ แล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องของการใช้น้ำนะคะ อาจจะดื่มน้ำสะอาดเยอะๆด้วยก็ได้นะคะ จะทำให้ มีความสุขและก็ได้รับการชำระล้างของเสียออกไปจากร่างกายนั่นเองนะคะ เป็นคำแนะนำนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความโชคดี เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าคุณจะประสบความโชคดีในเรื่องใด เราจะใช้ไพ่เรโนมังนะคะ จะขอหนึ่งใบด้วยกันนะคะ ที่แสดงถึงความโชคดีนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่มาเลือกหินควอตซ์ใสนะคะ ขอหนึ่งใบ ได้แล้วนะคะ คุณได้พระจันทร์นะคะ เป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของเงินทองนะคะ เป็นเรื่องของน้ำเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องของจิตใจอารมณ์นะคะ เหมาะสมกับธาตุน้ำที่คุณได้รับนะคะ เขาออกมาแนะนำและยืนยันคำทำนายให้กับคุณนะคะ นี้เราจะใช้หนึ่งใบนะคะ เพื่อสื่อถึงความโชคดีนะคะ จะเป็นเรื่องของเรื่องเงินกับเรื่องความรักนะคะ หมายเลขสามสองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความงามนะคะ ความสวยงามความมีเสน่ห์นะคะ ดวงจันทร์ของไพ่ เรโนมังเขาจะมีความหมายถึงการประสบความสำเร็จนะคะ การมีความรักที่ โรแมนติกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่ดูกันนะคะว่าคุณจะประสบความโชคดี ในเรื่องใดที่กำลังจะก้าวเข้ามาหาคุณนะคะ จะขอสี่ใบ โอ้โหได้แล้วนะคะ ได้มาสองใบ คุณได้การเริ่มต้นใหม่นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะหมายถึงการไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ คุณได้ Nine of Wands นะคะ การได้ไปพักผ่อนนะคะ งานของคุณมันค่อนข้างหนัก คุณต้องการที่จะไปพักผ่อนหรือหยุดพักบ้าง มันใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ งานของคุณ แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความ รู้สึกเครียดกับงานนะคะ คุณอยากที่จะต้องไปเริ่มต้น หรืออาจจะ ได้ไปท่องเที่ยวหรือได้ไป เปลี่ยนที่นะคะ เปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีได้รับความสุขสนุกสนานบ้างนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้น ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จากสิ่งที่ทำมานานแล้วอาจจะพักหยุดไปก่อนแล้วก็จะเข้ามาใหม่นะคะ คุณได้ เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นเรื่องของการเงินนะคะ บางคนกำลังเริ่มต้นสะสมเงินทองนะคะ เริ่มต้นเก็บหอมรอมริบนะคะ หรือรอคอย ดอกผลที่จะเกิดขึ้น หรือหรืออาจจะหมายถึงความโชคดีด้านการเงิน ผลผลิตหรือผลที่คุณรอคอยอยู่กำลังจะเบ่งบานให้คุณนะคะ เป็นสิ่งที่คุณ จะได้รับความโชคดีนะคะ อาจจะรอมานานแล้ว ในอนาคตนั้นมันจะเป็นความโชคดีให้กับคุณนะคะ แล้วมันก็จะนำความสำเร็จด้านเงินทองมาสู่คุณนะคะ โอ้คุณได้ Page of Pentacles นะคะ แล้วคุณอาจจะเนี่ยนำเงินไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะไปทำลงทุนนะคะ เงินที่เก็บมานานเนี่ยคุณเอาไปลงทุนเพื่อทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับคุณนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง คิดนะคะ เพื่อ นำมาลงทุนนะคะทำสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้มันเป็นประสบการณ์ใหม่กับชีวิตของคุณนะคะ คุณได้ Judgment นะคะ เป็นเรื่องของการ ให้อภัยนะคะ คุณอาจจะมีเรื่อง ที่จะต้องให้อภัยเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่ คุณเคยทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จก็ให้ลืมเรื่องต่างๆที่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องความไม่สำเร็จอาจจะเคยลงทุนและเคยขาดทุนหรืออะไรมาก่อนเนี่ยเขาบอกว่าให้ลืมไปแล้วก็ต้องเข้าใจว่า เรื่องราวที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย มันก็ควรจะลืมไปแล้วก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการความเสี่ยงและการหาประสบการณ์ใหม่และมันจะนำให้คุณมีความโชคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองรวมทั้งเรื่องความรักด้วยนะคะสำหรับคนที่มาดู ก้อนที่สองนะคะหินควอทใสนะคะ ต่อไปเราจะดูไพ่ออราเคิลเพิ่มเติมกันนะคะเพื่อดูความโชคดีของคุณว่าจะเป็นเรื่องใดนะคะที่กำลังจะใกล้เข้ามา เท่าที่ดูก็คือเรื่องการลงทุนนะคะการลงทุนทำอะไรใหม่ๆก็ลืมเรื่องผิดพลาดในอดีตนะคะและกล้าที่จะเสี่ยง คุณได้ The Tree of Philosophy นะคะเป็นการศึกษาเรียนรู้นะคะการ ไปเรียนหนังสือหรือการเริ่มต้น ศึกษาถึงปรัชญานะคะเป็นการนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเรียนหรือสิ่งที่ต่างๆนะถ้าถ้าทำใหม่เนี่ยจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้เป็นอย่างดีนะคะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและก็นำความโชคดีมาสู่คุณมันเป็นเรื่องใหม่ๆที่คุณจะต้องไปเผชิญขอให้คุณต้องเรียนรู้มันอย่างดีศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมันจะยิ่งนำความโชคดีมาสู่คุณหรือถ้าใครทำเรื่องการเรียนการไปเรียนหนังสือเนี่ย ช่วงนี้จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะเป็นจากนี้นะคะต้นไม้นี้เขายังหมายถึงการตั้งเป้าหมายของชีวิตนะคะให้เป็นเป้าหมายที่สำคัญนะคะคุณจะมีความโชคดีได้คุณต้องมีจุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะถ้าคุณกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณต้องมีเป้าประสงค์คุณจะต้องเรียนรู้และคุณจะต้องศึกษามันลืมความผิดพลาดในอดีตและกล้าที่จะเสี่ยงนะคะสิ่งต่างๆจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีความโชคดีด้านการเงินตามมานะคะสำหรับคนที่มาเลือกดูหินควอทใสนะคะไพ่นะคะจะเป็นไพ่ออราเคิลเพิ่มเติมกันอีกนะคะ จะขอหนึ่งใบนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ได้แล้วนะคะ คุณได้ Launching Your Journey นะคะ I am an inspired traveler sailing forth into the universe นะคะ คุณ กำลังเริ่มต้นที่จะไปเดินทางนะคะเป็นการเดินทางไกลบางคนอาจจะไปท่องเที่ยวนะคะช่วงนี้หาโอกาสไปท่องเที่ยวหรือบางคนอาจจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่จะเดินทางนะคะไปท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะไปหลายหลายชาติหลายภาษาเลยนะคะหรืออาจจะหมายถึงการย้ายถิ่นฐานไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะไปประจนภัยไปทำงานต่างประเทศไปทำงานที่ไกลๆนะคะแล้วก็จะนำความสำเร็จมาสู่คุณเป็นเรื่องใหม่ๆที่คุณจะต้องทำนะคะคุณกล้าที่จะเสี่ยงนะคะการเดินทางครั้งนี้จะนำมาซึ่งความโชคดีของคุณในเรื่อง ความสำเร็จด้านการเงินและความรักนะคะ คุณจะมีประสบการณ์ใหม่ๆ คุณจะกล้าที่จะทำมากขึ้น เป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานาน เป็นสิ่งที่คุณจะต้องลงทุนและกล้าเสี่ยงที่จะทำนะคะสำหรับบางคนเป็นเส้นทางใหม่ๆในชีวิตนะคะ แต่มันจะประสบความสำเร็จ ขอให้ศึกษาเรียนรู้ให้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จ และนำความโชคดีมาสู่คุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle ซึ่งคือไพ่ Divine Door นะคะ สรุปและยืนยันคำทำนายกันนะคะ ขอไพ่ Divine Door หนึ่งใบนะคะ เพื่อสรุปและยืนยันคำทำนายได้แล้วนะคะ คุณได้ประตูที่เปิดอยู่นะคะ คุณได้ Begin here นะคะ Do not fear นะคะ What tower bring my dear the memory in you นะคะ Begin now here นะคะ คุณมีไพ่ของการเดินทางนะคะ การเริ่มต้นใหม่มาเยอะมากแม้กระทั่งไพ่ Divine Door ก็บ่งบอกถึงการเดินทางของคุณนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งมีถึงสามใบด้วยกันเป็นไปได้ว่าคุณจะต้องเดินทางอย่างแน่นอนนะคะ เดินทางเพื่อไปหาสิ่งใหม่นะคะ เป็นเรื่อง New beginning นะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ซึ่งคุณจะเริ่มต้นมันและคุณจะประสบความสำเร็จ มันเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลได้สร้างไว้คุณแล้ว คุณจะมีความโชคดี ด้านการเดินทาง การเริ่มต้นใหม่ การย้ายถิ่นฐาน การไปเที่ยวนะคะ การ ได้พบกับความสำเร็จเรื่องเงินนะคะ โดยเฉพาะถิ่นฐานที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไปแล้วประเทศที่เกี่ยวกับน้ำหรือจังหวัดที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ จะยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จและนำความโชคดีมาสู่คุณ บางคนอาจจะหมายถึงการไปเรียนต่อก็ได้นะคะ เพราะว่ามีหนังสือมีเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่มาเลือกดูหินควอตซ์ใสนะคะ ก็เป็นเรื่องโชคดีของคุณนะคะ ที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาดูหินควอตซ์ใสก็ขอให้ทุกท่านนำคำทำนายดีๆนะคะ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ และถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องก็ขอให้ทำให้เกิดสิ่งดีๆนะคะ และความโชคดีเข้ามาสู่คุณอย่างที่ไพ่เขาทำนายไว้นะคะ วันนี้ผู้อ่านก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณกองที่สองหินควอตซ์ใสทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ